มาดู ตัวอย่างเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ของการ ทอดลูกเต๋า ดูนะครับ ทอดลูกเต๋า ลูกเดียวคือหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง จงหา sample space ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ sample space ของ ผลลัพธ์ ที่สนใจของแต้มที่จะได้คืออะไรครับ แต้มที่จะได้ เพราะนั้น sample space สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็เขียนเป็นเซตคือยกตัวอย่างแล้วเนาะ ห้าแล้วก็หก ประมาณนี้ครับ อ่ะ ผลลัพธ์ ที่สนใจคือแต้มที่จะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ อันนี้เป็นเหตุการณ์ใช่ไหมครับ เหตุการณ์ที่เป็นจำนวนคู่ ผมเขียนไว้นี้นะ ห้อยคู่ ก็มีอะไรครับจำนวนคู่ก็ สอง สี่ หก ใช่ไหมครับ ไม่มีแปดนะ อ่ะ เหตุการณ์ที่เป็นจำนวนคี่ก็อะไรครับ หนึ่ง สาม ห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มานับเอาจำนวนอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ